แต่ก็
ลองเลย
แบบว่าไม่นิ่งบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นบางวันไป บางวันก็แบบว่าตั้งใจ บางครั้งก็ไม่ตั้งใจเลย <laughs> แต่ก็รู้สึกดีค่ะ ก็มันก็เหมือนช่วยเราได้อะไรเงี้ยทำให้แบบว่าสงบขึ้น เป็นเป็นแล้วกันค่ะ
รู้สึกดีค่ะทำให้ดูเป็นอารมณ์เย็นดีดูปลงขึ้นนะคะ
ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเนาะทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำอะไรต่อๆไปได้อีกใช่ไหมคะอ่าน้องฝ้ายก็ได้ค่ะน้องฝ้าย
ใช่
ค่ะก็เมื่อกี้ก็เพิ่งสอบเสร็จเลย <laughs> เข้ามาไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าก็ยังทันก็โชคดีไป
โหยเก่งมาก โอเคค่ะ
ก็ตั้งแต่ค่ะค่ะก็ตั้งแต่เริ่มกิจกรรมมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าร่วมตั้งแต่แบบวันแรกๆเลยแต่ว่าจะหนูจำได้ว่าหนูเข้าร่วมวันที่สิบเจ็ดก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็คือเริ่มนั่งสมาธิฝึกนั่งสมาธิกับตัวเองมันทำให้ตัวเองจิตใจสงบขึ้นนะคะเป็นคนใจเย็นขึ้นนะคะ
โอ้
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะสาธุเดี๋ยวน้องฝ้ายส่งไมค์ต่อให้เพื่อนคนต่อไปเลยค่ะน้องเลนละกันเนาะน้องเลน
จากเขา
ค่ะ ก็ได้เข้าได้เข้ามานั่งสมาธิก็ทำให้รู้สึกใจเย็นลงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็หลังจากเครียดๆจากการบ้านอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
อืม
เลยก็
ที่
ก็เป็นเด็กเก่งและดีนะคะทุกคนเลยโอเคอ่าแพตตี้
ส่งให้แพตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ก็คือหนูก็อยู่กับค่ายมานานแสนนานนะคะก็คือรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายจิตใจค่ะแล้วก็แบบช่วงเวลาสองทุ่มจนแบบสองสองทุ่มครึ่งอย่างน้อยแล้วก็แบบมีเวลานั่งพักนั่งสมาธิได้แบบได้มานั่งสวดมนต์เพราะว่าด้วยความที่หนูแบบเป็นคนที่ชอบชอบทำงานมากสมองมักแล่นตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยแบบค่อนข้างที่จะจัด จัดการเวลาแบบการบ้านเวลาทำงานหรือว่าเวลาพักค่อนข้างที่จะแบบลำบากเลยค่ะแล้วก็แบบมีช่วง แล้วพอมีแบบมีซูมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างน้อยมันก็บังคับตัวเองว่าเออต้องเข้ามาให้ให้เพื่อนเห็นหน้านะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว มากเลยล่ะปรบมือให้นะคะไปเลย